แล้วเราก็มาอยู่กับเกม Hunted นะครับ ผม
Eight more pieces to go.
มา เรามาลุยกันที่ แมปแรกเลยนะ
Are you ready for another night?
โอเคลุย
Clock's ticking.
อุ้ย อย่าทุมทุมหมอ ไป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 ดูนะครับผม เล่นคนเดียวนะ เอาแบบปกติเลย พอดีเราเก็บอะไรหลายอย่างเลยนะ แล้วก็เป็นคนขี้กลัวด้วยนะทุกคน น่าจะไม่ไหวจริงๆแหละ Monkey Business นะครับผม
What a charming little hotel.
อุ้ย นะครับ อ่ะ โอเค
Bring back any memories?
ฉากแรกก็เล่นเลย ไม่คิดว่าจะมีนะ อ่ะ รีบวิ่งไปดีกว่านะครับ ก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวอยู่นะ
Going up?
เอาไม่ต้องกดเหรอ คือส่งเราไปเลย เจ็ดอันนะครับ ที่จะต้องให้เราเก็บนะ เก็บแบบ safe safe เนียนๆไปก่อน อ่า โอเค เอาไปนะครับ ค่อยค่อยๆไปดีกว่านะ ค่อยๆไปก็ได้นะ เริ่มจากโซนที่ลึกที่สุดก่อนนะครับผม
Dead already? That's okay.
โอเคไป เดี๋ยวต้อง มาแล้ว มาแล้ว อุ๊ย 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 มันตามมาทุกคน อุ้ย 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 ตามมาอยู่ปะเอ้ย ยังตามนะ มันจะ มันจะไม่หลุดเลยใช่ไหม
It helps if you don't let them stab you in the face.
โอเค โอเค ลุย ลุย อุ้ย อุ้ย
Found you. It helps if you don't let them stab you in the face.
ชีวิตสุดท้ายแล้วนะทุกคน อุ้ย
Run!
อุ้ย มันตามมาแล้วทุกคน ตามมาแล้ว ขอให้ข้างหน้าไม่มีนะ หลงทาง <laughs> หลงทางตอนนี้
Run! Run!
ซ้าย โอ้ย ไม่ใช่ อันนี้กัน ข้างหลังน่าจะมีนะ อุ้ย โอ้ย เราเห็นมันเรียบร้อยหมดแล้วนะทุกคน อุ๊ยเหมือนจะมาจากทางข้างหลังนะ เราก็แบบวิ่งอย่างเดียวแล้วเราไม่สนอะไรแล้วตอนนี้ ตาย เออ เฮ้ยผมว่ารอบนี้เรามีแววรอดนะทุกคน
That's what you get for monkeying around with murder monkeys.
เรียบร้อยแล้ว นะ โอ้
You are dead.
ยากจัดนะ จะเล่นคนเดียวไหวไหมเนี่ย ผมจะต้องไปหาคนมาช่วยเล่นเพิ่มแล้วล่ะ ดูจากตัวละครผมสิ ไหนลองดูสิ เล่นหลายคนนะ ผมลองเล่นคนเดียวแล้วมันไม่ไหวนะครับ นี่เอาห้องที่มีคนหลายๆคนหน่อยนะ เราเข้าไปร่วมเป็นหนึ่งในตัวซวยของเขานะครับ โอเค แล้วเราก็เข้ามาในแมปแล้วนะครับทุกคน ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เขารอเราหมดเลยนะทุกคนตอนนี้ แล้วผม จะตกใจเพื่อนมันเนี่ยนี่คือตัวอะไรแมงสาบเหรอ
Going up?
โอเคนะครับ ศัตรูอยู่ข้างหน้าเรานะ ไปไม่ได้นะทุกคน
It's right behind you!
วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนเฮ้ยเฮ้ย ฝั่งนู้นก็มา ถ้าเรามาฝั่งนี้เราน่าจะรอดนะทุกคน ผมวิ่งกลางอย่างเดียวนะตอนนี้ อุ๊ย วิ่งมาแล้วนะทุกคนวิ่งมาแล้วนะ อืม
It's closing in!
เพื่อน
Hurry!
เลี้ยวขวาเลยแล้วกันนะทุกคน คือวิ่งวิ่งก่อนนะ ไม่รู้ว่าทางข้างหน้าเราจะมีไหม แต่เราก็ต้องพยายามเก็บให้ได้มากที่สุดนะ เพราะว่าตอนนี้เหมือน จะเหลือแค่เราแล้วนะ โอเค โอเค ทุกคน ได้แล้วเหลือแค่สี่
It's closing in! Hurry! You've gathered all of the soul shards.
อ่า
The ring piece is now exposed.
เรารอดนะ ทุกคน โอ้แล้วผมทำไงอ่ะ ผมต้องผมต้องวิ่งหาอะไรอ่ะตอนเนี้ย คือต้องอ๋อต้องกลับไปที่รูปปั้นให้ได้ใช่ไหม
It's closing in! Hurry!
แล้วผมเป็นบุคคลหลงทางอ่ะทุกคน เฮ้ย นี่ไง เอ้า เจอเฉยนะ
Shoot, he knows you're here now. You need to escape. Get to the portal. Hurry!
เอ้า ผมรอดนะทุกคน เอ้า รอดเฉยนะ เหลือคนเดียวจริงด้วย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้คือชุบเพื่อน ชุบเพื่อนได้ไหมเนี่ย เอาเอาเอา
What have you done?
โอ้โห เป็นลิงใช่ไหมด่านสองน่าจะเป็นผู้หญิงนะ รอบนี้ โอเค เดี๋ยวขอทำใจแป๊บนึงนะ ไป ลุย
Clock's ticking.
กำลังถูกพัฒนานะทุกคน คือกำลังเริ่มนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ คลิปหน้าจะเป็นยังไง เดี๋ยวไว้มาดูกันนะครับผม หรือใครมีเกมไหนอยากให้เล่นก็ทักมาได้นะครับ หรือคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะไปเล่นให้ดูนะครับผม ขอบคุณนะครับ